Potato, banana, shalala, katata,
อ่า อาตี๋ยืนโพอยู่เหรอ
เออ
อาตี๋ตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่อยู่ข้างบนเร็วๆลงมา
โอเค
ออกมาออกมาให้เร็วที่สุดครับ
โอเค
Round one, fight!
ชื่อตัวอย่างเยอะอะ อุ้ย กิ้งอีกแล้ว แป๊บนึงรถมันขึ้นไม่ได้ตลอ รถมันขึ้นไม่ได้รถมันบั๊ก แป๊บนึง รถอ้วนไม่ได้ล็อกหรือบอกว่ารอแป๊บนึงรถมันขึ้นไม่ได้
จับได้
มันเป็นอะไรไม่รู้
เอาแล้วอาติลงทำไม
ก็อ้วนรถมันขึ้นไม่ได้รถมันคว่ำอ้วกดปุ๊บอ้วยังไม่ได้ล็อกรถเลยมันขึ้นไม่ได้ อ้วขอขึ้นรถหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงอาติ
มันลงไม่ได้โอ้โหถ้ารอรอแป๊บนึงหรืออยากให้อ้วนรอดีกว่าหรือเอาเข้าคุกดีกว่าอ้วนแค่ถามหรือว่าให้อ้วนขึ้นรถได้ไหมหรือก็ไล่ต่อเท่านั้นแหละ
เดี๋ยว
มันขึ้นรถไม่ได้อ้วนกดปลดล็อกรัวๆต่อหน้าลือเลยตะเกียมันก็ขึ้นไม่ได้อะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
เนี่ยแล้วดูนะเนี่ยมันมาขึ้นรถลือเห็นปะ
ขึ้นได้ไหม
เห็นปะ
โอเค
เนี่ยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นเขียวแต่มันขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ เนี่ยเห็นปะวิ่งมาขึ้นรถเลยเฉย เนี่ยอ่ะดูดิ
ถ้า คือความโชคร้ายได้ไหม
อ่ะ ดูดิ ดูดิ เนี่ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะให้ทำไงอ่ะเอาขอรถคันอื่นได้ไหมแล้ววันหนีเหมือนโอ้ดูดิโอ้แต่ละคนหรือไม่ได้วอกันหรือไงวะ
บอกแล้ว
โอ้
ก็พี่ไอบอกให้ไปจับอาตีอ่ะ
ก็เราอัวคุยกับตำรวจอยู่นี่ไง
ไม่บอกให้มาคุยรถเขาบอเอ้ยรถเขาอันนั้นบัสขึ้นไม่ได้นะอติความเอาไงดี
ก็ เราไปลงน้ำมาอาตี
ไม่ได้ลง
ไม่เห็น เลยอะ
ไม่ได้ลง ขึ้นได้เนี่ย
เห็น
มันวิ่งวนรอบวิ่งมาขึ้นตำรวจเฉยเลยเนี่ย เอาว่าขอรถ เอ บี ซี ได้ไหมล่ะคันเดียว เอ บี ซี เอ
โอ้เราได้นะ
บีซีกักๆเลย เอ บี ซี กักๆเลยมา ว่าก็ให้มันหนีให้เป็นรูปเป็นรูปเป็นนี้โอ้โหถ้าอย่างงี้มันดูไม่สมศักดิ์ศรีถ้าโดนจับอ่ะ ยิง นี่นะขอขอขอรถคันนี้หน่อยดิไปเอารถคันนี้หน่อยดิ
ศักดิ์ศรีรถ
มีให้ด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไป อ่ะ เหลือเชื่อ ไม่เอาไม่เอา อ่าคันนี้คันนี้คันนี้อ่าคันนี้ไม่เรื่องมากคันนี้อ่าคันนี้ โอเคป่ะ โอเคป่ะแล้วหรือจะคิดคดีว่าแล้วหรือจะคิดคดีว่าอัวขโมยรถด้วยอ่ะ ว่าให้โอเคป่ะ อ่ะแล้วหรือจับได้นะอ่ะอย่าเพิ่งดิให้อ้วนหนีกันดีเดี๋ยวค่อยตามดีเมษาโอ้ ไปขึ้นเขา รถโคตรปัดรถโคตรปัดอ่ะ โอ้ยโอ้โห รีบจับหมดเลยเลยจับหมดเลยจับหมดเลย โอ้โห ของจริงว่ะ มันเลี้ยวอย่างยากอะรถตีนเลยไม่รู้ ถือว่าเฟลี้ยว แม่งเอ้ยตำรวจกำลังกันนี่เลย โอ้แค่เบรกเองอะ โอ้ย เปลี่ยนรถก่อนนะเปลี่ยนรถก่อนตอนนี้ โอ้ย เฉย ลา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 มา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 เต็ดกัน ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์ ตำรวจแม่งแบบรีบจัดอ่ะ